สวัสดีค่ะ ชื่อกันนะคะ วันนี้อายุใกล้เลข6แล้วค่ะ คือ เมื่อ3 เดือนที่แล้ว คุณเป็นหนึ่งก็มาแนะนำสินค้าตัวนี้ แต่ว่ายังตอนนั้นยังไม่เปิดใจ แต่ว่าหลังจากผ่านไป2 เดือน ก็เลยเอ้ยทำไมพี่หนึ่งก็สวยขึ้น ก็คิดว่าต้องมีอะไรดีๆกับสินค้าตัวนี้แน่นอน ก็เลยเปิดใจยอมกินสินค้า INCA OIL ตัวนี้ มาได้ประมาณ3 อาทิตย์แล้วค่ะ แต่วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ เนื่องจากว่าตัวเองอะค่ะ ด้วยวัยใกล้60ก็คือทำงานหนักมาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นจะมีโรคหลายโรคมาก จะเห็นว่าหน้าตาสวยๆอย่างเงี้ย แต่คุณรู้ไหมคะว่าตัวดิฉันเอง เป็นลิ้นหัวใจรั่ว เคยมีอาการของมะเร็งปากมดลูก แล้วก็เป็นไทรอยด์ผ่าตัดมา2 ครั้ง
อืม
แล้วก็ปวดหัวไมเกรนปวดหัวเข่านะคะ ตอนนี้ปวดหัวเข่ามาก แล้วก็สายตาค่ะ ข้างนี้เป็นจอประสาทตาเสื่อม ส่วนข้างนี้เป็นต้อกระจก จะต้องนัดหมอผ่าหมอนัดผ่าตัดวันที่1 กันยานี้แล้วค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าลองเอานะ พี่หนึ่งก็เป็นคนรู้จักและพี่หนึ่งก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เชื่อว่าเขาต้องแนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับเราแน่นอน ก็เลยลองเปิดใจ กินสินค้า INCA OIL ตัวนี้ได้3 อาทิตย์แล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันได้ กับตัวเองคืออันดับที่1เลยนะคะ หลับลึกมากค่ะ หลับลึกมากจากที่นอนแล้วหลับตื่นประมาณตี 3จะตื่นทุกคืนแล้วมันจะหลับอีกเป็นชั่วโมง พอมาใช้ INCA OIL นี้โอ้โหหลับลึกยันเช้าเลย อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจข้อที่1นะคะ ข้อที่2คือ ตัวเองเนี่ย มีอาการแบบ คืออดีตเคยเป็น มะเร็งปากมดลูก พอใช้สินค้าตัวนี้ไปประมาณ2 อาทิตย์นี่ทำไมมันมีอาการ ออกมาตรงที่ว่าเราหน่วงท้องน้อย นะคะ แล้วก็อาการต่อไปคือหัวเข่าทำไมมันเจ็บมากขึ้นกว่าเดิม และอาการต่อไปคือ ทำไมอ่ะเราไม่เคยหูอื้อ ก็งงสงสัยว่าเป็นอะไรหูอื้อมา5 วันไม่หายก็เลยไปหาหมอ หมอก็บอกไม่ได้เป็นอะไร เสร็จแล้ว คืออาการที่ปวดหัวเนี่ย เป็นคนที่ทำงานหนักมาตลอดนะมันจะมีปวดหัวปวดท้ายทอย มันจะปวดแล้วปวดปวดตา อันนี้คือก็จะเป็นกลับมาเป็นอีกก็มากขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็ข้อสำคัญเลยต้องจะรู้ว่า ตักกันในลำไส้เราที่เราหมักหมมเอาไว้ นานแสนนานเนี่ยมันถ่ายออกมาเป็นกากสีดำๆอ่ะดำปื๋อเลยค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อืม อืม
ถึงจะเริ่มจางลง กับ
อืม
มันไม่ได้ออกมาเป็นเหมือนอุจจาระทั่วๆไปนะคะ มันออกมาเป็นกากๆเลยเป็นกากๆดำปื๋อเนี่ยคือสิ่งที่ประทับใจ
อ๋อ อืม
ว่าโอ้สินค้าตัวนี้มันดีแน่นอน มันถึงได้กระทุ้งสิ่งที่เราเคยเป็นเคยมีปัญหามา มันถึงได้กระทุ้งออกมาให้เราเห็นหมด นะคะก็วันนี้ มั่นใจในสินค้าตัวนี้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังทำตลาดอยู่ แล้วก็ตั้งใจเลยว่าจะเข้ามาสำเร็จกับ INCA OIL ตรงนี้ จะสร้างรายได้ตรงนี้แล้วก็จะแนะนำจะบอกต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนเลย เพราะว่าสินค้าตัวนี้ดีค่ะ ประทับใจยอมรับว่าประทับใจแล้วก็ ขอบคุณคุณเป็นหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณบริษัทนะคะ ที่ได้ ผลิตสินค้าดีๆมาให้ทุกคนได้ ใช้เพื่อตอบโจทย์กับสุขภาพของตัวเองค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ